คุยเรื่องของนายดีกว่า ใกล้จะแข่งเรือยาวแล้ว รู้สึกยังไง
อืม ตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นดีหรอก แต่พอเอาเข้าจริงอะ รู้สึกกดดันมากเลยอะ
ทำไมอ่ะ
การแข่งครั้งนี้อะ เราอยากทำให้พี่สายฟ้า แล้วพอคิดว่า เราต้องทำมันให้ได้ มันเลยกดดันอะ แล้วยิ่ง พอมีพ่อกับคนอื่นอยู่บนเรือเป็น10คนเลย เราก็เลย กดดันเข้าไปใหญ่
นายจะมองมุมไหนอ่ะ นายจะมองว่า มีคนบนเรือเยอะแล้วทำให้เรือหนักขึ้น หรือนายจะมองว่า มีคนช่วยพายเยอะๆก็น่าจะดี สำหรับฉันนะ มีคนเยอะมันดีกว่าอยู่แล้ว เพราะเวลาที่นายหมดแรงอ่ะ มันก็ยังมีคนช่วยนาย ทุกคนบนเรือไม่ใช่ภาระของนาย แต่ว่าพวกเขาเป็นพลังของนายนะ
ฟังแล้วรู้สึกดีจัง
อยากรู้สึกดีกว่านี้ปะ เรามาเดิมพันกัน
เรื่องพันอะไร
ถ้าเกิดว่า นายอยากให้ฉันพักรักษาตัว นายก็ชนะการแข่งเรือยาวครั้งนี้ให้ได้ดิ
เธอพูดจริงเหรอ
ถ้านายคิดจะหยุดฉันอะ นายก็ชนะให้ได้ ฉันจะได้หยุดพักรักษาใจตัวเอง แบบไม่ต้องรู้สึกผิด แล้วก็ไม่รู้สึกว่าใครมาบังคับฉันอะ
ได้ เธอพูดเองนะ เราขอรับคำท้า